ผู้ตรวจราชการสำนักนายกรัฐมนตรีเขตตรวจราชการที่ สิบสี่ พร้อมคณะค่ะ เพิ่นได้เข้าพบผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษติดตามนะคะนโยบายเร่งด่วนแบบบูรณาการรวมไปถึงนโยบายสำคัญของรัฐบาลค่ะ นายนพพรบุญแก้วผู้ตรวจราชการสำนักนายกรัฐมนตรีเขตตรวจราชการที่ สิบสี่ และประธานคณะกรรมการธรรมาภิบาลจังหวัดศรีสะเกษพร้อมคณะค่ะได้เข้าพบนายอนุพงศ์สุขสมนิตผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษเพื่อหารือขอราชการที่ห้องรับรองห้วยสำราญห้องปฏิบัติราชการผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษสันหาศาลากลางจังหวัดค่ะโดยเฉพาะความก้าวหน้าการดำเนินนโยบายเร่งด่วนนะคะแล้วการนโยบายสำคัญของรัฐบาลโดยเฉพาะอย่างยิ่งนโยบายนี้เลยค่ะซอฟต์พาวเวอร์นะคะแล้วกับการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดและกับบุหรี่ไฟฟ้าที่มีเด็กน้อยแล้วก็เยาวชนนี่เข้าไปเกี่ยวข้องหลายขึ้นค่ะเพิ่นก็เลยให้เป็นการแก้ไขปัญหาเร่งด่วนนะคะแบบบูรณาการพร้อมค่ะ
จากนั้นผู้ตรวจราชการสำนักนายกรัฐมนตรีเขตตรวจราชการที่ สิบสี่ ครับได้ร่วมกับนายท่าตรีสิริรุ่งวณิชรองผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษประชุมร่วมกับหัวหน้าส่วนราชการที่เกี่ยวข้องตามแผนการตรวจราชการแบบบูรณาการพร้อมผู้ตรวจราชการกระทรวงต่างๆผ่านระบบซูมครับเพื่อติดตามปัญหาอุปสรรคและก็ความก้าวหน้าการป้องกันและก็แก้ไขปัญหาการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศและการขับเคลื่อนนโยบายซอฟต์พาวเวอร์การป้องกันและก็แก้ไขปัญหายาเสพติดและบุหรี่ไฟฟ้าครับรวมไปถึงการตรวจติดตามการขับเคลื่อนนโยบายพักชำระดอกเบี้ยสามปีครับซึ่งมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องและก็ภาคเอกชนร่วมชี้แจงผลการดำเนินงานที่ผ่านมาครับ
ต่อจากนั้นค่ะท่านผู้ตรวจราชการสำนักนายกรัฐมนตรีและคณะก็ได้ลงพื้นที่ติดตามการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดและบุหรี่ไฟฟ้าภายในศูนย์ฟื้นฟูสภาพทางสังคมจังหวัดศรีสะเกษสาขาอำเภอเมืองศรีสะเกษค่ะอยู่ที่ศูนย์เขาชุมชนบ้านย่างตำบลน้ำค่ำอำเภอเมืองศรีสะเกษซึ่งก็มีกำนันผู้ใหญ่บ้านค่ะได้เข้าร่วมคัดกรองลูกหลานนะคะผู้ที่เสพยาเสพติดในสิบห้าหมู่บ้านจำนวนยี่สิบคนนำกันค่ะเพื่อที่สิเขารับการบำบัดฟื้นฟูแล้วก็ฝึกอาชีพอยู่ในศูนย์นี่สามสิบมือค่ะเบื้องต้นนะคะผู้ที่เขาบำบัดฟื้นฟูกับมีสมรรถภาพของร่างกายนี่แล้วก็จิตใจเข้มแข็งขึ้นค่ะ
อืม
โดยทุกคนนะคะกะตั้งยืนยันค่ะว่า
ครับ
สีบ่เขาไปเกี่ยวข้องกับยาเสพติดอีกแล้วละนะคะพร้อมกับขอบคุณสังคมรวมไปถึงผู้นำท้องถิ่นท้องที่นี่ที่ให้โอกาสลงผิดไปแล้วเอามาบำบัดเอามาฝึกอาชีพขอโอกาสในการเป็นคนดีคืนสู่สังคมแน่เด้อว่าซั่นละว่า
อืม ครับอาจสิก้าวพลาดก้าวผิดจังหวะไปบ้างอืมอยากสิขอตรงนี้ละขอโอกาสให้กลับมาได้มีชีวิตในสังคมอีกเทื่อหนึ่ง
แม่นค่ะ แม่นตัว โอ้ยไทเฮาก็ให้โอกาสได้ค่ะเนาะ
ครับ